อันนี้เป็นอีก
ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
คน เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้กลับมารับในเมืองไทยเนาะ
หนึ่งโปรเจกต์ค่ะ
ครับผม
พี่คุณปีนี้นี่เหมือนจะได้เห็นพี่คุณอยู่ประเทศไทยนานเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าก็ช่วงนี้โควิดก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรครับ
คลี่คลายดี
คลี่คลายแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจครับผม
เออ แสดงว่างานก่อนอันนี้คือมันมีอันขยับมาจากช่วงโควิดอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะคะ
จริงๆช่วงโควิดมันรับอะไรไม่ได้เลยครับ
อืม
ถึงรับก็มันก็ยากอะครับก็เลยช่วงนี้ก็เลยเข้ามามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจ
เออ เออ เหมือน long holiday เราก็จะอยู่ที่ไทยเยอะขึ้น
อยู่ที่ไทยตลอดเลย
ก็หมอก็มีบ้างนะครับแต่ว่าก็แบบยังไม่รู้ว่าแบบทางเพราะว่าก็มี
อืม
schedule ที่เกาหลีที่นู่นที่นี่ด้วยก็แล้วแต่เวลามากกว่าครับ
อ่า อืม
ใช่รายการตีกอล์ฟที่มาถ่ายที่เมืองไทยก็สนุกดีครับไปถ่ายกรุงเทพแล้วไปถ่ายกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
ก็สนุกดีก็แล้วก็ได้โชว์เมืองไทยให้กับ ทั้งโลกได้ดูกันด้วยก็
คนได้เห็น
เออ
ไม่นะครับผม ก็มีเรื่อง การท่องเที่ยวแล้วก็ตีกอล์ฟคือมันเป็นรายการท่องเที่ยวกับตีกอล์ฟอะครับผมก็เดี๋ยวก็ไปประเทศนู้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ อืมจริงๆโปรเจกต์ที่จะเห็นพี่คุณหลังจากนี้นี่คือที่อยู่ในไทยเนี่ยอีกประมาณกี่โปรเจกต์ครับพี่คุณคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมก็จะมีเรื่องนี้แล้วก็คงกลับมาอาจจะมีงานเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยที่กลับมา
อืม อืม เออ
ก็ต้องรอดูปีหน้าว่าก็มี
เออ เซอร์ไพรส์อะฮะ
อะไรทาบทามมาเหมือนกันก็ต้องรอดูปีหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เออ เออหลายคนลุ้นเรื่องแบบละครยาวของพี่คุณ
ละครยาวอะฮะ
อืม
ละครยาวคือละครอะไรครับ
เป็นแบบ
<laughs> เป็นแบบว่าทีวีดราม่าที่แบบว่ามันจะเป็นยาวหน่อยหลาย EP หน่อยอะไรเงี้ย
หลาย EP หลาย
อ๋
ๆ EP ต่อ
ใช่
อก็
กันเลย
แล้วแต่ว่าจะมีอะไรผ่านเข้ามานะครับ
เออ
ผมก็คงจะเลือกตามบทเรื่องตามสคริปต์ดีกว่าเพราะว่าผมอยากทำอะไรที่มันมีคุณภาพ
เออ อืม
สำหรับผม
อืม
แล้วก็มีความหมายสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลือกทำในชิ้นงานผลงานที่
อะฮะ
ผมเรียนรู้จากมันได้
อา
ดีกว่าไม่ใช่แบบเป็นบทง่ายๆที่แบบ
อา
ทำไปอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
กับ next level ที่คุณอยากจะเป็นอยากจะทำยังมันยังมีอีกหลายอย่าง
เออ อืม
โอ้ยผมว่าการแสดงเรื่องในด้านการแสดงผมยังเป็นเด็กใหม่อยู่ครับเพราะว่าก็
ค่ะ
อืม
ยังไม่ได้มีผลงานการแสดงมามากมายขนาดนั้น
อืม
ก็อยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆอยากจะทำให้ดีที่สุดทุกๆเรื่องนะครับ
อืม ปีนี้แสดงว่าพี่คุณก็จะโฟกัสเรื่องการแสดงเยอะพอสมควรใช่ไหมคะ
ใช่ก็คงจะหนักไปทางการแสดงเพราะว่าเพื่อนๆวง 2PM ก็ค่อนข้างแต่ละคนก็ค่อนข้างยุ่งใน schedule ของเขาเองครับผมแต่ก็ยังต้องคุยกันไปเรื่อยๆว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
อืม busy กันเนาะอืม คัมแบ็กเหรอคะ
comeback ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
อา
อันนี้ยังแค่คุยกันเฉยๆ
อ
ค่ะ
ใช่เพราะทุกคนก็ตารางงานเต็มกันไปหมดเลย
า เออแสดงว่าก็มีพยายามแบบบิลด์กันอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
โอ้ยแน่นอนเราคุยกันอยู่ตลอดว่าแบบ คอนเสิร์ตเมื่อไหร่ดี
อ่า
อืม
ทุกคนพร้อมคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ก็เรามาคุยกันแล้วก็
อืม
ค่ะ
เราก็ต้องถ้าจะคอนเสิร์ตเดือนปีหน้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่ปีนี้เลยเพราะว่าแต่ละคนก็จะยุ่งกันก็ต้องจัดตารางการซ้อม
เออ เออ เออ
การหาฮอลการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่ปีนี้
เออ
กับเรื่องคอนเสิร์ตมันต้องเตรียมตัวยาวพอสมควรใช่
เออ
มากครับ
ไหมพี่
ยิ่งช่วงนี้มันพอโควิดมันคลายตัวแล้วเนี่ยคนก็แบบรุมกัน
อืม
จองพวก concert hall อะไรพวกเนี้ยครับก็จะหา
ค่ะ
concert hall ยากหน่อย
อืมอืม
แต่พี่คุณพูดแบบนี้หลายๆคนก็คือคาดหวังแล้วนะว่ามันจะต้องมีเกิดขึ้นแน่นอนอะไรแบบนี้
<chuckles> ถอนหายใจเลยค่ะ
ก็ไม่อยากจะสัญญาอะไรนะครับผมแต่ว่าพวกเราก็รู้แหละว่าแฟนๆก็คิดถึงพวกเราแล้วเราคิดถึงแฟนๆอยากไปยืนอยู่บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับทุกๆคนนะฮะก็เราก็พยายามหาโอกาสกันให้มากที่สุดนะครับที่จะได้เจอกันครับ
เออ อืม อืม
<laughs> อ่ะ นิชคุณค่ะมันจะมีก่อนหน้านี้ค่ะจะมีคนเอาภาพที่ไปออกรายการว่ายน้ำที่แม่น้ำฮันออกมา
ข้ามแม่น้ำฮันอืมกลับมา rerun อีกรอบหนึ่ง
เราได้เห็นบ้างไหมคะ
จริงๆผมก็ไม่ได้รู้ข่าวลึกขนาดนั้นนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ผมก็ ในใจผมก็คือเป็นแฟนคลับพี่โตโน่อยู่แล้วเพราะว่าพี่โตโน่เขาทั้งที่ทำงานช่วยสังคมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอย่างเงี้ยผมก็แล้วเขาก็มาว่ายน้ำแล้วอยู่ดี
อืม อาๆ ค่ะ
คือผมเช็ค Twitter อยู่ดีก็แบบ
เด้งขึ้นมา
ก็มีคลิปที่ผมว่ายน้ำขึ้นมาแล้วก็แบบ
ทำไมมีภาพตัวเอง
เออ
มีคนแบบโจมตีกันไปโจมตีกันมาผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
อาๆๆ
ค่ะ
แบบ 100% ผมก็เลย
เออ
ผมก็อยู่ห่างๆดีกว่าแต่ก็ไม่ผมก็คิดว่าพี่โตโน่เขาก็พยายามทำดีเพื่อสังคมของเขาอะ
เออ เออ ตกใจไหมพี่คุณที่แบบพอมันกลายเป็นโยง
อยู่ๆก็มี
มันเกิดขึ้นมาได้
เป็นเรื่องของ
โยง
ยังไง
ประเด็น drama อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามาถึง
ตกใจไหมเหรอคือ ก็ไม่ได้ตกใจแต่ก็แบบ ทำไมอีกแล้ว
ทำเออ
ทำไมอีกแล้วคือ ผมก็ชื่นชมที่พี่เขาพยายามทำดีเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอเอามาโยงกับผมแล้วกลายเป็นว่าทั้งสองฝั่ง
อืม
ปะทะกันแล้วแบบ มันก็ไม่เกิดอะไรที่มันดีขึ้น
อืม
ก็เลยแบบ ผมก็อยู่เงียบๆของผมดีกว่าใคร
อืม
เดี๋ยวมันก็ซาลงไปเองแล้วก็ถ้าผมออกมาพูดอะไรถ้ามีใครถ้าพี่
เออ
มีฝั่งไหนบอกมาพูดอะไรด้วยตัวเองเงี้ยมันจะทำให้ยิ่งสถานการณ์แย่ลง
อืม อืม อืม
ผมก็เลย ก็
ค่ะ
ซึ่งเราก็ค่อนข้างไม่สบายใจ
อยู่เงียบๆไม่สบายใจไม่สบายใจอยู่แล้วเพราะว่า
อืมๆ
รายการมันผ่านมา7 ปีแล้วอะพี่แล้วแบบอยู่ดีคนขุดขึ้นมาแล้วไม่
นานแล้วเนาะอืม
ได้มาในทางที่มันดี 100%
เป็นเนกาทิฟอืม
เขาอาจจะคิดว่า ฉันอยากจะพูดอย่างนี้สำหรับศิลปินของฉันนะแต่มันไปกระทบคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็คือพอกระทบเขาเขาก็มากระทบผมอีกรอบหนึ่งซึ่งมันก็
อืม อืม อือๆ เออ
ไม่มีอะไรที่มันดีต่อใครเลยเหมือนกับที่ผมเคยสัมภาษณ์มาก่อนถ้าไม่มีอะไรดีจะพูดเกี่ยวกับคนอื่นก็ไม่ต้องพูดดีกว่ามันคือไม่ก็อยู่เฉยๆไปเถอะ
อืม อืมๆ เออ ต่างคนต่างอยู่อืม
ใช่ก็แบบเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาทำสิ่งที่ดี
อืม อืม
อีกด้วยซ้ำแล้วก็คือไป
อืม
นะผมก็
อืมสำหรับพี่คุณอืม
ขอให้ทุกคน นะรักกันนะเนาะรักกันดีกว่าคนไทยรักกันดีกว่านะครับเนาะ
เออ รักกันดีกว่าเนาะ เออ สำหรับพี่คุณเองแบบว่า ภูมิต้านทานในการรับเรื่อง drama อะไรอย่างเงี้ยเรารับได้มากแค่ไหนคะเวลาเราเจอสถานการณ์แบบเนี้ยค่ะ
สูงแค่ไหน
ก็ ถ้าผมทำอะไรผิดจริงๆผมก็แค่ขอมาขอโทษ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าแบบมีเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาหรือว่าโดนใครด่าเรื่องไม่เป็นเรื่องนี่ผม
อืม
ก็รู้ว่าผมเป็นใคร
อา
ผมมีชีวิตมายังไงแล้วผมมีชีวิตประจำวันเป็นยังไงแล้วผมคือก็ผมก็เป็นผมก็ไม่สั่นสะเทือนกับเรื่องพวกนี้ครับเพราะว่า
อืม อา
อย่างที่ผมบอกอยู่ตลอดเวลาการเป็นดาราของผมสำหรับผมเนี่ยเป็นแค่อาชีพอาชีพหนึ่ง
อืม
ที่ผม นะ โชคดีที่ได้มายืนอยู่จุดนี้อย่างผมยืนอยู่บนเวทีทำให้ คนหลายคนมีความสุขด้วยการที่ผมขึ้นมาบนเวทีพูดคุย
อืม อืม
นั่นคือเป็นอะไรที่วิเศษมากสำหรับการเป็นดาราของผมแล้วแต่ผมเอามันแค่เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ผมประกอบ
อืม อืม
แต่พอเนี่ยพอผม bye bye ปุ๊บสวัสดีครับปุ๊บกลับไปบ้านปุ๊บผมก็เป็นแค่
เออ นิชคุณธรรมดาอืม
มนุษย์คนหนึ่งที่ อาจจะโดนด่าจะโดนว่าอะไรก็แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายก็
อืม อืม
เนาะ
อืม
รักกันดีกว่าใช่ไหมฮะ
โอเค ได้ขอบคุณค่ะพี่คุณค่ะ insert ค่ะ
เนาะ ขอบคุณขอบมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ